ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้เราจะมาทำเมนูแหนมทอด เริ่มจากวางแหนมหมูหั่น ขิงซอย และพริกซอยลงบนแผ่นแป้งเปาะเปี๊ยะแช่แข็ง จากนั้นม้วนแผ่นแป้งเป็นท่อนกลม พับปิดหัวท้าย ยึดด้วยแป้งเปียก เตรียมไว้ค่ะ เทแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ เติมน้ำคนผสมให้เข้ากัน นำแหนมที่ห่อเตรียมไว้ลงชุบกับส่วนผสมแป้ง จากนั้นนำลงคลุกกับเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิให้ทั่ว เสียบด้วยไม้ค็อกเทล นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ ทอดโดยใช้ไฟปานกลางจนสุกเหลืองแล้วตักขึ้น จัดแหนมทอดลงในภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ